ครับคุณผู้ชมฮะอยู่กับพี่ยุ้ยกัณธิชานะฮะสุดยอดนางแบบในงานวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อวยพรพี่หนึ่งก่อน
ก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้พี่หนึ่งนะคะ กิจการรุ่งเรืองทำอะไรก็มีแต่เฮงๆปังๆรวยๆรวยเป็นร้อยล้านพันล้านรวยแล้วก็ยิ่งรวยอีกนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ และ Beauty Gem มีอีเวนต์ให้เราตลอดไปค่ะ
พูดถึงประเทศก็มีการเปิดท่องเที่ยวแล้วเรียนเชิญพี่น้องคนไทยออกมาท่องเที่ยวกัน
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็สำหรับใครที่อยู่บ้านนานๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้จะไปไหนตอนนี้ประเทศเริ่มเปิดแล้ว ก็ออกมาท่องเที่ยวออกมาจับจ่ายใช้สอยกันบ้างเพื่อสนับสนุนธุรกิจของคนไทยนะคะ
ประเทศไทยต้องบอกอวยพรปีใหม่
ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็อย่าไปเศร้าโศกค่ะ ชีวิตเรามันสั้นๆก็หลังจากโควิดก็ออกมาเที่ยวกันบ้างนะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ